สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เดี๋ยว CookingEating with Alex พาไปตกปลานะครับ ก่อนที่จะไปชมว่าเราจะตกได้ไม่ได้ มีเรือเข้ามาเดี๋ยวเราไปชมกันว่าเขาได้อะไรมาบ้าง ก็ออกเมื่อคืนนะครับ นี่ล่องเรือที่เราจะออกไปนะครับ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเขาได้อะไรบ้างเขาออกเมื่อคืนนี่นะครับท่าเรือนะครับท่าเรือประมงพื้นบ้านนะครับ เดี๋ยวเราจะออกไปนะครับ กับลำนู้นนะครับ เป็นสปีดโบ๊ทนะครับ นี่ล่องเรือ นี่ลำที่ออกไปเมื่อคืนนะครับ นี่พี่น้องชาวประมง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเขาได้อะไรมาบ้างนะครับ ดูกันว่าเขาได้ปลาอะไรบ้าง นี่นักท่องเที่ยวสนใจมาก ที่จะขอซื้อปลาสดๆไปทำกินกัน
ประมาณกี่บาทตัว
นี่คนที่ออกไปก็คนเดียวน้องชายนะครับ
200 บาท
แลกซื้อกันตรงนี้เลยครับ นักท่องเที่ยวชอบเห็นปลาสด200 บาทตัวนี้ปลาพามใหญ่มากนี่ นี่
อาทิตย์ไปละ
โอ้ squid ว้าว fresh นะ very fresh เราจะออกไปตกช่วงเย็น เดี๋ยวจะให้ดู ลำนี้ก่อนน้องชายก็ไปตกมาเมื่อคืน นี่ได้ปลาอินทรีนะครับ นี่ดู ปลาอินทรีทั้งนั้นเลยครับเนี่ยนี่ very big เลยใหญ่ๆมากๆเลย สุดยอดนะครับเนี่ย เล่มน่ากลัว ใหญ่มาก นี่ปลาอะไรปลาอินทรี3 4 ตัว 4 ตัวนี้คือกี่กิโลได้
ประมาณ20วิ
นี่ประมาณ20 กิโลครับท่านผู้ชม สุดยอดนี่ นี่ดูเล่มนี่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  นี่นี่นี่ดูดิครับ นี่นี่หนุ่มน้อยของเรานะครับนี่ สุดยอดออกไปเมื่อคืนนี้ นี่ นี่ดู ใหญ่มากครับเนี่ยใหญ่มาก
ตกเบ็ดเหรอ
เป็นล่องเรือนะครับเนี่ยล่องเรือเดี๋ยวเราจะออกไป ท้องฟ้าสดใสมากครับวันนี้ เป็นกิจกรรมนะครับวันนี้ CookingEating with Alex พาไปหาวัตถุดิบก่อน ได้มาก็ค่อยว่ากันว่าจะปรุงยังไงแบบไหน ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม อ้วนท้วนสมบูรณ์ปลาสมบูรณ์มาก
ๆไอ้3 ตัว
ดูดี
4 ตัว
big big
เล่
ยกขึ้นหน่อยยกขึ้นหน่อยพี่ก้องยกขึ้นหน่อยพี่ก้องยกขึ้นหน่อย นี่ดูเล่มเดียวเกือบเท่าคนเลย ไม่ธรรมดา
9 โล
รวมๆแล้วประมาณ20 กว่ากิโลครับเนี่ย
ก็อย่างนั้นด้วยเนาะ
นี่ดู ปลาอินทรีสดๆนะครับเนี่ย
ติดตัวนี่ร้อยเลยของนะ
จะปรุงกินยังไงก็อร่อยนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย นี่ต้องใช้รถเข็นครับเนี่ยต้องมารับ เก่งมากนะเจ้าของเรือไปตกเมื่อคืนก็ไปคนเดียว นี่ครับ CookingEating with Alex นะครับเดี๋ยวพาท่านไปตกปลากันดูว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับนี่เราพร้อมที่จะขึ้นเรือแล้ว เรามีชูชีพเรียบร้อยนะครับความพร้อมลงทะเล นี่เราใช้สปีดโบ๊ทนะครับเนี่ย เสื้อชูชีพอะไรก็พร้อมนะครับ นี่ชาวประมงก็เข้ามาอีกลำหนึ่งเมื่อกี้นี่ลำนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าครับ เดี๋ยวเราไป ดูกันบ้างเผื่อว่าจะได้ปลานะครับ นี่ใช้สปีดโบ๊ท เดี๋ยวขอเวลาขึ้นเรือก่อนลำนี้ก็ได้เยอะเหมือนกันครับเนี่ยแบกเลยนี่ต้องแบกเลยใส่กระสอบเลย เพียบเลยแสดงว่า ได้เป็นกระสอบเลย นี่ลำที่เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้นะครับเนี่ยได้ทุกลำ เราเห็นคนอื่นก็ได้เราออกบ้างนะครับ ลุยกันเลยเราออกเรือ ครับขึ้นเรือก่อน เครื่องยนต์เดียวนะครับ ขึ้นเรือก่อนขึ้นเรือก่อน ไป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  ตกปลากัน ลุย กัปตันกัปตัน นี่ครับได้เวลาออกเรือกันแล้วครับ เครื่องพร้อม เดินไปข้างหน้าแล้วครับเนี่ย เราเริ่มลุยครับออกไปช่วงเย็นๆก็ไม่ร้อนนะครับจริงๆคือร้อนมากช่วงกลางวันช่วงนี้ครับ เราก็ไปข้างหน้านู้นเลยครับ เริ่มลุยครับเริ่มลุย ออกสู่โลกกว้างเลยครับวันนี้ต้องไปหาวัตถุดิบ เราต้องออกไปหาวัตถุดิบกันก่อนวันนี้ เดี๋ยวเจอกันที่จอดแล้วกันนะครับ ในช่วงนี้ วิ่งเรืออยู่โอ้โหนะครับไม่ได้ยิน นี่เราไปแถวบริเวณเกาะเล็กเกาะน้อยอย่างนี้เลยครับเดี๋ยวไปตกปลากันแถวนู้นเลย CookingEating with Alex ขับบ้างนะครับ ไปทำกิจกรรม วันนี้ตกปลานะครับ โยหมึกดูด้วยว่าจะได้สักเท่าไหร่ ไปดูนะครับไปชมด้วยกัน ใกล้จะถึงแหล่งที่เราจะตกแล้วนะครับ นี่ลูกชายคนเล็กนะครับ ชอบมากกับตกปลาชอบเล่นน้ำทะเล นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ มาถึงแหล่งที่ตกปลากันแล้วนะครับนี่หลายลำมาก มาอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการตกกันแถวนี้เลยครับ ลำมาก นี่เกาะสมุยทางนู้นนะครับที่เราออกมานะครับ นี่ตอนนี้เราก็มาถึงแหล่งที่จะตกปลากัน ตกกันเยอะมาก ก็ได้เยอะปลา เราลองดูบ้าง เผื่อได้ปลา มาครับท่านผู้ชมเรามาหาวัตถุดิบกัน นี่กำลังจะตกแล้วขอให้ได้ปลาทีจะได้ไปทำอาหารให้ท่านได้ดูได้ชมกัน
โตมึงกินไหม
นะครับท่านผู้ชมทีมงานได้แล้วนะครับ ได้ปลาหมึกปลาหมึกปลาหมึก ปลาหมึกนี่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  นี่
เอาไปลงเอาไปไหม ไปถ่ายตรงนั้น
เป็นเลยครับเนี่ยเป็นเลย
หลังติดเรื่องมัน นั่นตายไหม ฮะ
ได้ไหมรู้แต่ตกแล้ว
นี่ครับที่เราใช้โยนะครับเนี่ยที่ได้สดๆเลยเนี่ย ขึ้นมาเป็นๆเลยเนี่ยนั่นนั่นนั่น เดี๋ยวก็ได้ปลาครับได้หมึกแล้วก็ได้ปลานะครับ ชมกันไปเรื่อยๆนี่ครับดูหมึกขึ้นเยอะนี่ หมึกต่อหมึกมากินกันแล้วเนี่ยนี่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  นี่ครับหมึกได้มา2 ตัวแล้ว นี่ นี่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  เป็นเลยครับนี่ท่านผู้ชมนั่นนั่นนั่น นี่เขาเรียกว่าโยนะครับโยหมึก ตกปลาด้วยโยหมึกด้วย ได้สองทางเลย ได้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมได้อีกแล้วนี่นี่ นี่นี่นี่ เป็นเลยเนี่ยเนี่ยนี่
ช้า
สดๆเลยครับสดๆเลย หมึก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 
บักหมึกบักหมึก
อุ้ย ครับท่านผู้ชม ส่วนปลานั้นไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะครับ ที่แน่ๆคือหมึก ได้กันประมาณกิโล2 กิโลแล้ว ปลาถ้าได้ยังไงก็เดี๋ยวก็ดูสมทบแล้วกันนะครับสำหรับทริปนี้ก็ fishing นะครับก็คือตกปลา ติด ปลาอะไรครับเนี่ยปลาอะไรครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม <coughs> ที่ไปตกกันเมื่อกี้ทั้งหมึกทั้งอะไรก็ได้ปลาอินทรีมาตัวหนึ่งไม่ใหญ่นะครับไม่ใหญ่ ประมาณ2 กิโลกว่าๆนิดๆนี่เดี๋ยวเราก็ปรุงกันเลย ปรุงปลาอินทรีแล้วก็หมึกเดี๋ยวจะต้มตะไคร้นะครับ เดี๋ยวตามกันไปดูนะครับ นี่สดมากๆนี่นะครับท่านผู้ชมปลาสดมากๆครับเนี่ย ตัด เป็นชิ้นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราทำการปรุงกันเลย กินกันสดๆ หากินยากมากนะครับเนี่ย มะพร้าวขูดเรียบร้อย เดี๋ยวคั้นน้ำกะทินะครับ ช่วงนี้ฤดูกาลปลาอินทรีกับหมึกนะครับ ได้กันเยอะจริงๆ ได้กันทุกลำเลย ถือว่าเราฟลุกมากวันนี้ได้หนึ่งตัว มาครับท่านผู้ชมถึงเวลาปรุงกันแล้ว ดูปลาเลยครับ สดๆซาวเกลือก่อน นี่ เดี๋ยวเวลาปรุงเราก็ไม่ต้องใส่เกลือ มาครับเริ่มปรุงกันเลย น้ำกะทินะครับ เครื่องแกงครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อยตามชอบนะครับ กะปิครับ ละลาย ละลายเครื่องให้เข้ากันก่อนนะครับ พอน้ำ แกงละลายเสร็จเรียบร้อยก็เดือด ปุ๊บเราก็ใส่ปลาเลย นะครับท่านผู้ชมเริ่มน้ำหัวเริ่มเดือดแล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปหน่อย ปลาลงไปเลย นี่ครับเราทำการปรุงกันเลยครับนี่ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้ว นี่เริ่มเดือดแล้วครับเดี๋ยวเราก็ปรุงรสกันเลย มาครับปรุงรสกันเลย เมื่อกี้ปลาเราซาวเกลือเรียบร้อยก็ใส่น้ำปลานิดหน่อยหยดลงไป ผงปรุงรสนะครับเล็กน้อย ชิมกันดูก่อนครับ ไอ้ยาหวานเจี๊ยบปลาสด ยอด
Okay. Yeah.
สุกเรียบร้อยแล้วก็ใส่ยี่หร่านะครับลงไป หอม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 จริงๆสุกแล้วครับสุกแล้วครับ นี่ครับท่านผู้ชมสุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับวันนี้ก็ออกไปตกปลานะครับก็ได้มาทั้งหมึกทั้งปลาเดี๋ยวหมึกเราทำต้มกับตะไคร้ซดน้ำหวานๆนี่ปลาอินทรีนะครับ ซาวเกลือแกงกับใบยี่หร่าสุดยอดนะครับ หอมมากๆ ครับก็ถูกอกถูกใจคลิปฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆปรุงกิน อะไรกันอีกข้างหน้ากับ CookingEating with Alex นะครับ จะพาไปปรุงอะไรก็ติดตามกันไปดู ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ